นำโชคมีพักแล้วนะครับ พักผ่อนนอนหลับ มีความสุขมาก อยู่พักนี้มีความสุขมากเลย ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กด คอมเมนต์ให้นำโชคหน่อยนะครับ นำโชคจะได้มีแรงบันดาลใจ ทำคลิปต่อไปให้พี่ๆดูนะครับ วันนี้ขอนำโชคขอสังกัดพักก่อนครับ ขอบคุณครับ